อามาถึงอาหารการกินนะคะใน อี พี สอง ก็บอกก่อนว่าฮ่องกงเนี่ยราคาอาหารทั่วไปของเขาเนี่ยจะพอๆกันกับราคาอาหารในห้างบ้านเราเลยนะคะ อย่างที่ฉันก็มากินแคนทีนธรรมดานะคะ อยู่ในตลาด ซึ่งเป็นร้านที่ก็ตามรีวิวมาแหละนะ ดูใน TikTok ร้านนี้จะเป็นร้านแบบ feel ข้าวไข่ข้นไข่เจียวนะคะ ที่เปลี่ยนเอ่อท็อปปิ้งต่างๆ แล้วก็ถ้าซื้อคู่กับน้ำก็จะเพิ่มอีกสิบเหรียญนะคะ จานนี้อยู่ที่จานละหกสิบเหรียญนะคะ ก็ตีไปจานหนึ่งเกือบเกือบสามร้อยเนาะ รสชาติก็เหมือนทอดไข่เจียวกินอยู่บ้านแต่นี่ค่ะ อันนี้คือของเด็ดคือพริกน้ำพริกอันนี้นะคะ กินคู่กับไข่เจียวแล้วก็กับซอส เป็นเหมือน feel ซีอิ๊วนะคะ เออแบบมันมันเป็นอะไรที่แบบนัวอร่อยมากนะคะ นี่ก็คือทางเข้าตลาดเนาะ ส่วนอาหารจีนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ มันจะเป็นร้านอาหารจีนที่มีซุปหม่าล่านะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นซุปหม่าล่าใส่ปลาเนาะ แล้วก็จะมีพวกซุปเกี๊ยวต่างๆนะคะ คือสังเกตได้ว่าร้านไหนอะที่มันมีที่นั่งอะราคามันจะแรง แรงแบบ อันเนี้ยก็คือกินร้านเนี้ยรวมๆแล้วหมดไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาลองกินของต้มเสียบไม้ข้างทาง ก็คิดว่าราคาจะแบบไม่แรงมาก แต่เนี้ยสี่ไม้อะแปดสิบเหรียญ คุณผู้ชม มันแบบอร่อยแต่ราคาก็แรงอยู่ แต่อันนี้นะคะ ไม่อร่อยอย่าซื้อนะ <laughs> เหมือนกินน้ำมะเขือเทศดอยคำที่ผสมพริกนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่พริกเผ็ดนะคะ อามาฮ่องกงก็ต้องลองเบเกอรี่ฮ่องกงนะคะ ดิฉันไม่ไปต่อคิวร้านที่แบบเขาดังๆคนไทยเยอะๆนะ เพราะว่าไม่ไหว อันนี้ก็ซื้อรองท้องระหว่างต่อคิวรอกินอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็อร่อยดีนะ มันก็ไม่ได้หวานมาก รสชาติก็กลมกล่อม และนี่ค่ะมาต่อคิวร้านนี้นะคะ ป้ายมิชลินฉ่ำๆและคิวยาวเวอร์มาก รอคิวเป็นชั่วโมงอ่ะ จนจะสาบแล้วว่าถ้าไม่อร่อยนะมึงเจอกูแน่ แต่ว่าอร่อยจริง อร่อยมาก มันคือของมันต้องกินนะถ้ามาฮ่องกง